วันนี้จะพาไปทำกล้วยปั่นคาราเมลนมสดนะคะ ช่วงนี้กำลังอินกับเครื่องปั่นใหม่มากค่ะ เริ่มต้นด้วยการหั่นกล้วยกันเลยค่ะ ชุบชับชุบเชยนะคะ ตามด้วยนมสดนะคะยี่ห้อนี้ก็ใส่ไปเลยค่ะ อร่อยนัวๆมากเลยค่ะ อยากได้นัวๆก็ใส่ไปเยอะๆนะคะ แต่สำหรับพิงก็แค่นี้พอค่ะ ต่อไปนะคะก็ตามด้วยนมวัวนะคะ ไม่ชอบดื่มนมวัวก็เป็นนมยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ หรือจะเป็นนมตัวไหนก็ได้ค่ะที่ชอบ ที่สำคัญค่ะคาราเมลค่ะ ขาดไม่ได้เลยกลิ่นหอมมาก ใครชอบหวานๆนะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำแข็งนะคะ จะปั่นทั้งทีก็ต้องตามเป็นน้ำแข็งไม่มีน้ำแข็งแล้วก็ปั่นไปได้นะคะวิตายแล้วน้ำแข็งไม่ออกค่ะ เอาช้อนกวาดเข้าไปค่ะ มันจะได้ลงนะคะ ปิดฝาค่ะ เตรียมปั่นเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ดูวิธีการหมุนนะคะ หมุนให้ลงล็อกนะคะ แบบนี้ค่ะ คลิกแล้วก็ขึ้นไฟค่ะ จะทำน้ำปั่นก็อย่าลืมกดตรง Smoothie นะคะ เพื่อให้มันข้นชึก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 ปั่นค่ะปั่นเร่งแรงบิดเข้าไปค่ะ อยากให้ปั่นละเอียดก็หมุนไปค่ะ หมุนไปทางขวาตามเข็มนาฬิกานะคะ เสร็จแล้วค่ะ เรามาใส่ในแก้วกันดีกว่าค่ะ มาดูสิคะว่าจะเป็นยังไงอร่อยแค่ไหนค่ะ ลองชิมกันเลยค่ะ อือหือ
อืม
คิดค่ะคิดรสชาติเป็นแบบไหน เอ๊ะยังไงรสชาติออกมายังไงนะ
ดีมาก
อร่อยแบบนี้ก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ ของดีของเด็ดเลยค่ะ